มาดิ ได้แล้วครับ มาว่ะไอฮอนโบดได้แล้วว่ะ ซึบซึบซึบเข้าแล้วออกหน่อย งัดหนึ่งเท เก่งเหรอเก่งเหรอ เฮ้ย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  สุบ เอาจริงเหรอเพื่อน ตายซะคิกซี่ อย่ายิง
Make me feel so.
การกลับมาของข้า
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ
ให้สิ้น
ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม ROV นะครับทุกคนอ่ะ ก็ผมเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Nakroth นะครับทุกคน
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
อันนี้ผมหยิบมาเพราะว่าอาจจะมาหล่อยฝั่งนู้นเลยนะ จบแบบไวๆนะทุกคน อ่าเดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นมีซานิสป่านะครับ แล้วก็มีมาละ offlane carry เป็นไวโอฝั่งนู้นนะ ผมว่าผมน่าจะโดนยิงตัวแตกอะดูทรงละ คือเลเลดก็ถ้าผมเงินไม่นำเงินไม่ฉีก Nakroth นี่ก็คือไม่น่ารอดนะทุกคน ต้องขอฟาร์มก่อนนะครับ ไปครับ ก็ใครที่อยากเล่น Nakroth ก็เอาหยิบมาเล่นกันได้นะครับ ก็ผมอยากรู้ว่าแผ่นนี้มันแรงไหม ด้วยไหมเออด้วยไหมนะทุกคน เรามารอดูกัน โอเคโลกิเราตายแล้วใช่ไหมใช่โอเคอเลเตอร์เรานะครับ mage Nakroth มันต้องใช้ระยะในการฟาร์มสักครู่นะทุกคนเพราะว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การเงินต้องฉีกแล้วก็ทำ wave เว้ยเว้ยเว้ยเขาเวทผมอ่ะอุ้ยอุ้ยเวทเวทดีคิกซี่ได้ดีได้ดีเพื่อน โอ้มันได้ไปเฉยเว้ย ได้ดิ ได้ดิเวทอะป่าฝั่งนู้นมึงหายแน่นอนนะคิกซี่ได้เพื่อนได้จัดให้ ไอฮอนจัดให้แจมแจมเลย ซึบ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 เฮ้ย ช้างถึกจังวะ โอเคฮอนตายแล้ว เฮ้ย คิกซี่ได้เลสผมไป ฝั่งนู้นเจอกัน ป่าฝั่งนู้นก็เหมือนป่าฝั่งเราผมบอกเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยทาร่า สุดจริง แต่ทานี้ผมเหมือนน่าจะแพ้ไฟเขานะเพราะว่าเขาเป็น damage จัดเลย ขออนุญาตฟาร์มสักครู่ การเงินผมต้องฉีก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฉีกฉีกฉีก จะบอกนะผมเดินมานี่เยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องไป ผมต้องแท็กคีปนะ เดี๋ยวนะ เลนบนทาร่าเจอกับมาลอ ต้องแท็กเวฟกลางบ่อยๆแล้วแหละ เฮ้ยหืมตีเฉย โอเคมากครับเพื่อนโดนอีกแล้ว
An ally has been defeated.
รู้มาก ผมต้องขึ้นคีย์ก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นไม่แรงแน่นอนนะคอส ไปครับ ตามก่อนครับ เงินเราที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ สมาคมจากเพื่อนๆใจเย็นเพื่อนจ้างใจเย็น ไปครับ ฝั่งนู้นไม่เอามังกรมังกรเลยนะ พิกซี่ลงมาวะเอาไม่ได้แล้ว จะบอกตรงนี้ระวัง
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
เอ้ย
You have been defeated.
ได้ได้มังกรมาอยู่ ฮาร่าเข้ามาช้าอุ้ยเขาเติมหมดเลยโอเค
An enemy has been defeated. An enemy has been
สวยเพื่อนสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
defeated.
เราได้มัง Dark Slayer มาแลกกับมังกรเนาะดีผมจบพันนิทัน ต้องมีของวะไอฮอนต้องมีของแล้ววะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การเงินยังไม่ฉีกเลยห่างสี่พันฝั่งนู้น เฮ้ยแต่ว่าป้อมกลางหลอมๆได้ปะเนี่ย ไม่น่าทันไม่น่าทันตานิดนะน่าจะลงมาทันอยู่ โอเค
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่รู้ไอฮอนหลอมแล้วหลอมแล้วจังหวะนี้หลอมหลอยหลอย
Defeated.
ไปแล้วจ้าทันก็เอาทันก็มาครึ่งหลอดแล้วนะป้อมอ่ะ เอาบูก่อนเดี๋ยวเราไปต่อ ไปครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใส่ไปหนึ่งสเต็ป ทำไรหนู
Tower has been destroyed.
ไรหนู อะไรอ้าวตายนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ช้างมาช่วยเฉยว่ะทุกคน ไป เล็กก่อน ล่างเราแห่ไปแล้วบนเขาแห่เหมือนกันนะทุกคน ไปเขาต้องเอาหน่อยวะนาคอส การเงินยังไม่ฉีกเลยทุกคน ฆ่าใครยังไม่ได้เลย เพื่อนเลนกลางบวกกันอยู่ผมอยู่ล่างนะ บนหนึ่งซานิดหายนะ ผมไม่รู้อ๋อโอเคอยู่นู่น
ถอย
An ally has been defeated.
เพื่อนไม่ถอยวะ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ล่างนะน่าจะหลอมๆเลยนะ ล่างผมคิดว่าน่าจะหลอมๆเลย ไปครับ โอเค
Your team has destroyed a tower.
เอาเหรอช้างเอาเหรอ เฮ้ย
You have been defeated.
หืม
An enemy has been defeated.
ช้างทำไมมัน ถึกจังวะ อะไรหวี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่หอนแพ้ช้างเฉยเลย เออเราได้คีขึ้นมาแล้ว การเงินยังห่างอยู่นะฝั่งนู้น
An enemy has been defeated.
ผมจะให้ตายสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำการเข้าไปซับเพื่อนแล้วเพราะได้ของผมก็น่าพอแล้วแหละคี ขอเอาบูอยู่เคไปครับ เอออย่ายอมแพ้ใช่ใช่แต่ขอพูดถูกก็เนี่ย ออกเต็มก่อน ออกฟาร์มเต็มก่อน แล้วก็ขึ้นเป็นโอมิอาร์ม ไปครับบู ก่อนไอตัวเล็ก เหมือนเขาได้อยู่ล่างว่ะนะ เอาดิป้อมอะรออะไรอะ
Destroyed a tower.
น่าจะอยู่ล่างน่าจะเอาเลสผมหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้น่าไอ้ปล่อยแล้วจริงด้วยป่ะ ว่าแล้ว
Ultimate. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยผมสู้สันนี้ไม่ได้จริงเหรอวะ เขาเป็น damage น่าเลยนะถ้าผมโดนฟาดน่าจะตายอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มาดิ
You have defeated an enemy.
ได้แล้วครับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคผมจะเอามังกรตัวใหญ่ก่อน ขี้แตกเลยนะ
An ally has been defeated.
ยังยังยังอีกยังไม่มีใครมาช่วยอีกยัง อืมป่าทำหน้าที่ได้ดีมาก เราต้องได้มังกรตัวนี้นะทุกคนตอนนี้ถ้าเกิดไม่ทันเดี๋ยวไปเอาบูต่อ บนเขาบวกกันอยู่นะ ไปทีเดียว สวย
Dragon has been defeated.
บูไม่ต้องเอาบอกเลย บูฝั่งเขาก็เหมือนฝั่งเราบอกเลยแค่เนี้ย ผมมีของไง มาเถอะวะ มาเถอะวะ ตามทันก็มา
Ultimate.
ช้างจะตายนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ไม่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอามาดิตายนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออเอาไปเถอะกลางอะเอาไปเถอะ
Your tower has been destroyed.
แต่เพื่อนมึงแห่ไปหมดแล้วนะเพื่อน เนี่ยคีผมเริ่มแตกแล้วทุกคน อ๋อเฮ้ยอลิสชิจงเบยนิ่งเฉย ของผมเริ่มมานะ ย้อนก็เริ่มมาเหมือนกัน คือตอนนี้ผมได้ป้อมน่าจะชิวๆแล้วแหละ ไม่ตายได้ไงวะ
You have been defeated.
นักฟันไม่โดนนี่แบบ โอเค ผมมีอามาแล้วทุกคน โบกต่อเลย ตายไปสี่แล้ว การเงินผมฉีกแล้วนะแต่ย้อนฉีกกว่าผมอีกอะ ฝั่งฝั่งผมเขารุนแรงอะ เออเอามาดิเพื่อนเอามาดิเอามันเดสวยเด
Nice assist.
มาครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยฆ่าได้สบายเนี่ย
Onslaught.
ชิบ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 เพื่อนบวกกันอยู่ขอบวกกันได้ป่ะอย่าไป โอเคไปแล้ว ฮีโร่มาแล้วน้องๆ มาว่ะไอฮอนบวกได้แล้วว่ะ ซึบซึบซึบเข้าแล้วออกหน่อย งัดหนึ่งเท เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ ยังไง มาทีว่ะ โหดเหรอ เล่นไปเยอะเหรอเล่นมาเยอะเหรอฮะฮะฮะช้างนาเฮ้ยเฮ้ยตายปะเนี่ยโอ้โหเกือบ ผมมาหลอดโดดว่ะ จ้าจ้าจ้าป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 า
An ally has been defeated.
ปาไปแล้วอย่า อย่าทำอย่างนี้เลยอ่ะบูไปนะ บูฟรีฟรีสปอร์ต ป่าฝั่งเขาก็เหมือนป่าฝั่งเรา
An ally has been defeated.
มาหลอกมันไล่ว่ะทุกคน
Bloodbath.
เขาน่าอยู่กลางมาเมื่อกี้โอเคไม่มี
Shut down.
อ่ะจุ๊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 เอ้ยกดยอมแพ้เฉยเลยอะไรเนี่ย โอ้ หิว ที เขาไปเขาไม่กินข้าวหรือเปล่า งั้นเราฉีกจัดๆแล้วนะโอเคที่สุดท้ายผมน่าจะเป็น สายเกิดดีกว่า คือไม่ออกโบสเปียไม่เออไม่ออกโบเคนก็ออกดำแดงก็ได้นะคน
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เสร็จก่อน ก่อนไม่เอาเคียวผมไม่เอาเคียว
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เฮ้ย เขาได้ดาวว่ะเราลืมเลย ว่าแต่ฟาร์มเพลินๆ
An ally has been defeated.
เอาแล้ ว เขาน่าจะรวมมาแล้ว ขี้แตกอยู่อะผมอะ รู้ไม่ได้เลยปะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยฟันคิกซี่จะตาย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ยิงไม่ถึง
You have been defeated.
ยิงก่อนผมอีกโอ้โห
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไออยู่นี่แถวเนี้ย โลกีเพื่อน my friend โอ้ ช้าไปแล้วน่าจะไปแล้วแหละ ฟันทีเดียวน่าจะตายแล้วไปโอ
กำลังไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเคครับมาครับ เพื่อนกำลังลำบากอยู่ใจเย็นเพื่อนฮัลโหลไปอยู่ฮัลโหล I'm coming I'm coming
An ally has been defeated. Enemy double kill.
อลิน้อย
ถอย ขอโทษด้วย
เฮ้ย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  สุบ
Shut down.
มันตามมานี่ด้วยปะ มันตามไปเถอะ กลางว่ะทุกคน
Your tower has been destroyed.
ตัดดิตัดเบฟดิ มีคลิปนะมีคลิปนะไปนะ
Your tower has been destroyed.
ใครเกิดปะ
An enemy has been defeated.
ฝั่งนู้นต้องมีคนเกิดคนหนึ่ง เฮ้ย เอา อันนี้อาจ้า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 เฮ้ย หมาเกิดแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องมาทำเวฟละ โอ้เพื่อนโบกอย่างเดียวเลยว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ไปโอเขาตายนะ
Your team has destroyed a tower.
เอาจริงอ่ะเพื่อน ตายซะคิกซี่ อย่ายิง
You have defeated an enemy.
เลยนะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ผมหาทางไม่ได้
An enemy has been defeated.
สวย
Ultimate.
ตายหมด จบ
Ultimate. Aced.
โอ้ แหก ซะ
Your team has destroyed a tower.
เก่งไง เก่งต้นเกมไง เขาเก่งต้นเกมไงทุกคนเวทผมไง อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน Nakroth ในการเล่น ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็เอาไปเล่นกันได้นะใน rank ผมเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ แต่ผมต้องรอของนิดนึงนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.